โอ้โหทุกคน โอ้โห แม่เอ้ย ก้นโอ้โหปลานิลครับทุกคน โอ้โห ทุกคน นี่ครับปลานิลครับทุกคน โอ้โห สวย โอ้โหทุกคน โอ้โห โอ้โหดีดน้ำโอ้โหนี่ครับทุกคน โอ้โห อ่ะครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคน อ่ะครับก็วันนี้มาพบกับบ่าวจักรพาลุยกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้บ่าวจักรพาลุยก็ พามาลงกู้ ตะข่ายดักปลานะครับ ทุกคนหรือว่า มาดูกัดนะครับ ก็ ออกมาตอนฝนตกมามืดมาพอดีเลยนะครับ ทุกคนก็ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นกันนะครับ ก็ตาข่ายก็คือสิบเอ็ดเซนนะครับทุกคนสิบเอ็ดเซนสองหัว สองผืนนะครับ พอรอบนี้ก็คือเอามาลงไว้ตรงกลางเลยนะครับ ตรงกลางบึงเลยนะครับ ทุกคน จะได้หรือเปล่านะครับอ๋อเดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนจะสุดยอดไหมครับ พี่หลามไปกันเลยครับทุกคน อ่านี่นะครับ ตาข่าย สิบเอ็ดเซนนะครับทุกคน อุ้ย ทุกคน ลอย น่าจะลอยหลุดนะครับทุกทุกคนแบบนี้ อืม หลุดแน่นอนครับ ดูครับ รอยหลุด นะครับ อ๋อฝนก็มาแล้วครับทุกคน อ๋อลุ้นกันนะครับ ตะข่ายสองหัว ได้กี่ตัวนะครับทุกคนอุ้ย เหยียบเหยียบ เหยียบตาข่ายครับทุกคน เหยียบข่าย อ๋อลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับสิบเอ็ดเซน ถ้าติดสักตัวโดนสักตัวก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับทุกทุกคน ได้แกงแน่นอนนะครับได้แกงได้ ได้ทอดได้ทำราดพริกนะครับ ถ้าไม่ติดก็ ช่างมันนะครับฝนมา เราก็ดักทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับทุกคน เผื่อว่า ปลามันจะวิ่ง เข้ามาชน นะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่บางวันนะครับตาข่ายดักตาข่ายแบบนี้บางวันก็หมานบางวันก็ไม่หมานนะครับ อ๋อลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ คน แต่ถ้าติดก็คือรู้ นะครับมันก็จะพันขึ้นมาข้างบนเลย นะครับ เพราะว่า ข้างล่างมันไม่มีตะอ่าไม่มีตะกั่วนะครับทุกคน ตะข่ายไม่มีตะกั่ว โอ้ย ทันหรือเปล่าครับทุกคนฝนก็มา อืม อ๋อ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับทุกคนหุยหุยหุย ไกลๆนู้นไม่แน่ครับ ทุกคน เห็นไกลๆครับน้ำ ไหวๆอยู่ครับ ทุกคนโอ้ดูครับดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ครับ ทุกคน โอ้ยปลาอะไรครับสิบเอ็ดเซน โอ้โหทุกคน โอ้โหแม่เอ้ย ก้นโอ้โหปลานิลครับทุกคน โอ้โห ทุกคน นี่ครับปลานิลครับทุกคน โอ้โห สวย โอ้โหทุกคน โอ้โหดีดน้ำโอ้โหนี่ครับทุกคน โอ้โห ปลานิลครับผม อือ สุดยอดเลยครับพี่หลามเต็มนี้ ดูครับ อือหือ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับแต้มนี้ อ่ะนี่นะครับ กำลังแกะปลานะครับทุกคน ตาข่ายสิบเอ็ดเซน อ่านี่นะครับทุกคน ตาข่าย สิบเอ็ดเซนได้มาแล้วครับผมหนึ่งแต้มหนึ่งตัวปลานิล อืม นี่ครับ ใหญ่เลยครับ ทุกคนน่าจะประมาณเกือบเกือบกิโลนะครับแต้มนี้ เอาเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันต่อนะครับจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผมทุกคน เอาไปลุ้นกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ฝนตกลงมาแล้วนะครับทุกคน อือหือฝน หนึ่งตัวครับทุกคน ปลานิล ไป เล่กันต่อเรื่อยๆครับผม จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับดูครับฝนก็ตกหนาเม็ดลงมาแล้วนะครับ ก็เห็นได้ข่าวว่าก่อนปีใหม่นะครับทุกคน ฝนมันจะตกลงมาอีกรอบนึงวันนี้นะครับมาแล้วครับ ฝน อ๋อดูนะครับ อุ้ย ข้างหน้านู้นน่าจะ อ่า ลอยหลุดครับทุกคน อืมดูครับ อืมหลุดแน่นอนนะครับแบบนี้ ดูครับผม รอยหลุดนะครับแบบนี้ ตะข่าย มันพัน โอ้ฝนก็ตก แต่ดีที่ว่าผมออกมาก็คือช่วงอ่ะ ช่วงบ่ายนะครับทุกทุกคน มันก็ อุ้ยตรงนี้ อุ้ย อุ้ย อะไรครับมาติด ตะข่าย มันพามาพัน อ่า อืม เดี๋ยวค่อยมาปลดนะครับทุกคนค่อยมาแต่ง สะบัดสะบัดนะครับ อืมหอยก็ติดครับทุกคนหอยเชอรี่ อืม เอา ลุ้นหัวนี้กันต่อครับ โดนหรือเปล่านะครับทุกทุกคน ผืนนี้ ผืนนี้ก็ยาวไปถึงนู่นครับตรงฝั่งที่เห็นต้นไม้อยู่ นะครับ ลุ้นกันเรื่อยๆนะครับทุกคน ได้หนึ่งแต้มหนึ่งตัว จะได้เพิ่มมาอีกหรือเปล่านะครับผมทุกคน <coughs> ไม่ได้เพิ่มก็ ไม่เป็นไรนะครับทุกคน พูด ปลอบใจตัวเองกับผมถึงไม่ได้เพิ่มกัน อ่ะไม่เป็นไรครับ ตัวหนึ่งเราก็ได้ทอดแล้วครับทุกคน ได้กับข้าวได้ทำราดพริกเลยครับ อ่าครับทุกคนก็ดูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สรุปนะครับทุกคนก็ได้กับข้าวนะครับนี่ครับปลานิลหนึ่งแต้มหนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่า ยัง มีผลงานนะครับทุกคนมีผลงานยังได้กับข้าวยังได้ตัวอยู่นะครับเอาก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักรพาลุยด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผมทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับพี่หลามมานมานเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนนี่ครับปลานิลหนึ่งแต้มหนึ่งตัวนะครับ เอาก็กลับนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมก็จะแต่งอ่ากัดนะครับไล่อ่าแต่งตาข่ายนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับใส่ไว้เหมือนเดิมที่เดิมนะครับโอเคครับผม